ชิญครับ
ค่ะที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณค่ะอาการเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างคะ
อาการของท่านตอนนี้นะครับก็จากที่ คือก็ยังมีอาการป่วยนะครับแต่ถามว่าสุขภาพท่านก็ดูดีขึ้นนะครับหน้าตาสดใสขึ้นนะครับเนื่องจากท่านก็พยายามที่จะ รักษาตัวเอง แล้วก็พยายามปรับตัวให้ได้ที่อยู่ข้างในนะครับ ส่วน กิจวัตรประจำวันท่านก็ยังทำปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ
ที่ที่ป่วยนี่ป่วยเป็นอะไรยังไงบ้างครับเท่าที่
คือคือคือผมพูดไปหลายครั้งนะครับอาการของท่านหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความดัน เรื่องระบบหัวใจก็ต้องระมัดระวังแต่สิ่งที่ที่เรากังวลในก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของของอาการที่เกี่ยวข้องกับกระดูกต้นคอที่จะไปทับเส้นประสาทหรือไม่อันนี้คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ ทางนี้ก็เป็นไปตามอายุของท่านนะครับเนื่องจากว่าท่านมีอาการก่อนหน้านี้แล้วอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ก่อนเข้าโรงพยาบาลแล้วในในเมื่อท่านอยู่ในเอ่ออยู่ในเขาเรียกสภาวะที่ ไม่ได้อยู่ใกล้หมอขนาดนี้ก็ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดิน การทำกิจวัตรอะไรต่างๆก็ ก็ใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะครับ
เรื่องกระดูกต้นคอตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
อย่างอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ครับก็ระมัดระวังมีมีปัญหาอยู่แล้วแต่ต้องระมัดระวัง ยังไม่ถึงขนาดแบบเอ่อเดินไม่ได้ขยับตัวไม่ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น
ประสิทธิภาพการนอนของคุณทักษิณเป็นยังไงบ้างคะเพราะก่อนหน้านี้คุณคุณอิงเคยบอกว่าคุณทักษิณนอนหลับไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องการนอนหลับไม่ได้คุยกับท่านนะครับไม่ได้ถามก็คงจะก็คงจะเป็นเรื่องปกติอาจจะนอนหลับบ้างไม่นอนไม่หลับบ้างผมคาดเดานะครับแต่ต้องต้องบอกว่าไม่ได้ถามนะฮะ
ท่านดูเพลียไหมคะท่านทนาย
เมื่อกี้อย่างที่บอกฮะว่าท่านก็สีหน้าสีหน้าดีขึ้นนะครับดูดูดีขึ้นก็แสดงว่า ก็ดูแลตัวเองได้ดีท่านก็ปรับตัวได้นะครับ
เวลาว่างๆใช้อ่านหนังสือพวกธรรมะหรือว่าชีวจิตอะไรประมาณนี้บ้างไหมคะท่านทนาย
ความดัน
เอ่อในรายละเอียดผมไม่ทราบจริงมีคำถามอื่นดีกว่าไหมครับมีคำถามอื่น
ความดันดีขึ้นยังคะเห็นว่าแบบตอนก่อนหน้านี้มีความดันสูง
ก็ก็ก็ตรวจตลอดครับผมไม่ได้ถามเหมือนกันนะครับเอาเป็น
ก็ทุกทุกครั้งก็จะมีหมอเข้ามาตรวจที่เรือนจำอยู่แล้วเป็นปกติ
หมอก็จะมีตรวจเป็นรอบๆอยู่แล้วครับตรวจรอบๆอยู่แล้วเพราะว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ผู้สูงอายุ อยู่ในแดนพยาบาลด้วยคือเรื่องเหล่านี้เนี่ยต้องทำอยู่เป็นเป็นปกติ แต่ผมจะลงรายละเอียดว่าท่านความดันเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย ถึงผมทราบผมก็ไม่อยากบอกนะครับต้องพูดตรงๆเพราะว่าเป็นความลับเป็นข้อมูลของท่านเป็นข้อมูลเรื่องสุขภาพนะครับถ้าเราไม่ใช่หมอเนี่ยเราก็จะพูดแบบให้คนอื่นเขารับรู้เนี่ยคงคงไม่ใช่เรื่องของทนายความแล้วนะครับ
อ่าทราบว่าการจองเยี่ยมญาติวิดีโอคอลไลน์อะค่ะท่านทนายมีแนวโน้มไหมคะว่าจะเปลี่ยนจากการ walk in มาเนี่ยมาเยี่ยมผ่านวิดีโอคอลไลน์แทน
คืออย่างนี้นะครับ การเยี่ยมเยี่ยมญาติในทางไลน์เนี่ยเป็นเป็นเรื่องปกติของทางกรมราชทัณฑ์โดยเฉพาะเรือนจำแต่ละที่เขามีกันอยู่แล้วนะครับและการ ผมเชื่อว่าตอนนี้ญาติญาติท่านก็คือครอบครัวของท่านเนี่ย ก็ยังประสงค์ที่จะเข้าเยี่ยมแบบเอ่อเห็นหน้าเห็นตากันที่ตัวต่อตัวอยู่
ค่ะ
เป็นเพราะว่าถือว่าเป็นการให้กำลังใจที่ดีอย่างหนึ่งนะครับนอกจากติดภารกิจจริงๆก็อาจจะเยี่ยมทางไลน์ซึ่งการเยี่ยมทางไลน์เนี่ยก็มีการลงทะเบียน ไว้อยู่แล้วนะครับแต่ขออนุญาตที่สงวนว่าว่าใครเป็นคนลงอะไรยังไงนะครับก็คงยังไม่ถึงเวลานั้นนะครับ
ทางเรือนจำมักจะมีกิจกรรมเอ่อเยี่ยมญาติใกล้ชิดด้วยค่ะท่านทนายทางครอบครัวมีโอกาสจะใช้กิจกรรมนี้ด้วยไหมคะ
ผมเชื่อว่าถ้าได้เยี่ยมญาติใกล้ชิดเนี่ยท่านก็ได้ต้องได้รับสิทธิ์นะครับก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะก็ทุกครอบครัวก็คงคงต้องต้องมาอยู่แล้ว นะครับ
ท่านคะ
มีการสั่งอะไรเป็นพิเศษมาบ้างไหมครับเท่าที่มีการพูดคุยกัน
ไม่มีครับไม่มีครับเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องของระหว่าง เอ่อ ถ้าตัวผมนะระหว่างทนายความกับลูกความเนี่ยก็คุยกันในเรื่องปกติทั่วๆไป ว่าเรื่องอะไรบ้างที่ที่เราได้ทำอยู่หรือเรื่องอะไรบ้างที่ ที่เป็นเป็นข้อห่วงใยก็ไม่มีอะไรฮะท่านก็ขอบคุณที่สำคัญท่านขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงมานะครับก็ขออนุญาตพูดถึงพี่น้องเสื้อแดงที่หรือพี่น้องประชาชนที่เป็นห่วงเป็นใยท่านไม่ต้องสีไม่ต้องเสื้อแดงก็ได้จะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะครับที่ห่วงใยท่านมาก็ขอบคุณมากนะครับส่วนพี่น้องเราที่มาจากกิจกรรมหน้าเรือนจำเนี่ยนะครับก็ ผมโดยส่วนตัวนะครับผมก็ขอให้ทุกคนอยู่ในอยู่ในความสงบเรียบร้อยนะครับเพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ราชการนะครับพี่น้องเรามาก็แสดงพลังก็ดีแล้วครับและก็ท่านก็ขอบคุณด้วยนะครับท่านก็ไม่ ไม่ได้สั่งการหรืออะไรมอบหมายอะไรมาที่จะให้กับผู้กับพี่น้องอะไรมากนะมันก็ขอบคุณมากนะครับ
ท่านคะในกรณีอย่างถ้าเราไปดู part การเมืองนิดนึงค่ะ
ผมไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับ
หมายถึง
ไม่พูดเรื่องการเมือง
ที่เลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษเนี่ยค่ะ
ไม่พูดเรื่องการเมืองครับขอโทษงั้นผมโอเคนะครับ
อ่ะ งั้นมาเรื่อง
ขออนุญาตนะครับ
ทูลเกล้าอภัยโทษเฉพาะรายเหรอคะท่านทนาย
จบแล้วครับ ขอนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ ครับราชทัณฑ์ครับ โอเคนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นทางทนายแนะนำเองหรือว่ายัง
อย่างอย่างนี้ผมผมพูดให้ฟังว่าการยื่นของท่านเป็นสิทธิสิทธิของนักโทษของผู้ต้องขังเด็ดขาดนะครับแล้วก็เป็นสิทธิตามกระบวนการกระบวนการก็จะมีการดำเนินการหลายวันนะครับครั้งนี้ก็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 เห็นหลายวันอยู่นะครับเห็นหลายวันอยู่น่าจะนานกว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำนะครับก็ประมาณนี้ก็ทุกอย่างเป็นเรื่องของ พระราชอำนาจเป็นพระเมตตาของท่านนะครับผมผมไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับ
หลายคนสงสัยว่าเคยขอไปแล้วแล้วขอซ้ำอีกได้ไหมพี่
นะครับ ผมไม่ให้ความเห็นอย่างอื่นนะครับขอโทษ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 ครับ
ในทางกฎหมายได้ไหมพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่บอย